เราก็จะไปนานะคะ
ไปเปลี่ยนกล้องอืมไปเปลี่ยนกล้อง
ไป
ไปเปลี่ยนแบตบอดกล้องวงจรปิดนะครับตาเอื้อนนะแบตจะเปลี่ยนครับ
ไป อันนี้เราก็ขี่กับรถเวฟแม่นะครับผม จะเอาไปทำอินโดเหรอ เอ้า อาร์ต
ข้างๆก็ได้ ไม่พูด จะไปไหนเนาะ
<laughs> บรรยากาศดีไง วันนี้บรรยากาศดีแดดไม่ออกฝนจะตกทั้งวัน แล้วก็จะนอนสบาย ครับผม
พออินโดมาลุย ลุยโคลนวันเนี้ย แรง
อันนี้ก็เราก็จะเข้าทาง มรสุม นี่เดี๋ยวดีๆ ให้เขาเดินดีกว่า
เหรอ
ให้เขาเดินดีกว่า
ไปอยู่ข้างหน้าไป
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดินไปก่อนนุ่น
เดี๋ยว อันนี้หา นี่เราไม่เอารถเอ็กแม็กมา นี่รถแม่ ฝนตกเมื่อวาน ถนนแฉะ เฮ้ย เดี๋ยวก็ลื่นหรอก
นิ่งไว้
ไปเลย เดี๋ยวเดิน หืม อันนี้ เราให้เดินแล้วก็สบาย บรรยากาศตอน เช้าของทุ่งนา บรรยากาศโคตรดีเลย บรรยากาศดีมากทุกคน อันนี้อยู่ บ้านแฟนนะที่สนุก ยังไม่ได้มีโอกาสกลับบ้านที่สมุทรทับเลย ถึงแล้วนะทุกคน
เอาเข้าไปเลยข้างใน
บรรยากาศโคตรดี
ดูนะครับ จะไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ กล้องอยู่นู่น
ไหนเออ
ห้องน้ำทำไมมันไหลย้อนอย่างนี้วะ
ไหนย้อนอะไร
คือน้ำไหม เปลี่ยนกล้องไงวะ
เอา
ทำไม่เป็นได้นี่ ไม่มีมะม่วงหรอกมันหมดแล้วมะม่วง
โอ้ย
อ๋อจะไปไงวะนี่
แล้วพามาอะไรนี่นี่ อุ้ย
ไหน
นี่ที่ห่อเอาไว้ไม่ใช่หรอ
จะเปลี่ยนยังไงวะ ไม่ใช่หรอ
โทรหาแม่อ่ะ
อันนี้ลงมาแล้วนะครับเลยครับนี่ อ้าว
<laughs>
โอ้นี่
มันจะได้นานไหมล่ะ
มาเราไปชาร์จดิ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ ทีนี้แล้วก็ เก็บครับ เสียบครับ นี่ ติดบ่ล่ะ
เสียบอีกช่องหนึ่งดิ
ดีเอสนี่เสียบช่อง มันไปบ่ล่ะ
อ๋อแล้วก็จะรู้
ตัวนี้มันไม่ได้นานหรอก เสียบเสร็จแล้วนะครับ ติดบ่วะ จะขนาดจังเลย ติดบ่เหรอ ติดบ่วะ พอก่อนดิ
นี่ก็ติดแล้วนะผม
มัน ทนไม่หรอก แบตเตอรี่แป๊บเดียว เดี๋ยวเสร็จแล้วแล้วก็หมุนแล้วกล้องก็หมุนตาม จะไปดอกบัว ไอ้ไม้มะม่วงมันไม่มี บอกเลยว่ามะม่วงไม่มี
ไม้ต้นนู้น
ทำไมมาแล้วถ่ายให้
นี่ต้นนู้น ต้นนู้น น่าจะมีนะ ไม่มีก็กลับแค่นั้นเอง เฮ้ยเดินตรงไหนอ่ะเดินนี่เหรอ
มันอยู่ข้างนอกไม่ใช่หรอ
ไม่มันอยู่ข้างใน
มันนี่ ต้นอะไรไม่รู้หรอกต้นอะไร พาเดินเข้ามาทำมะเขืออะไรหรอก อยากกินก็อยากกินเครื่องมะม่วงนี่
ชอบอ่ะ อ่า
พอหมดแล้วมะม่วงอ่ะด้วยไม่มีสักลูก มันจะออกอะไรทุกเวลาแท้ อดครับ
คุย
อดครับไม่ได้กินมะม่วงครับ
กินแตงโมอยู่บ้านก็ได้
ไปกินแตงโมในตู้เย็น ไปกินแตงโมในตู้เย็นเถอะ ไปกลับบ้านต่อ ต้นกล้วยเดี๋ยว
ไง
นั่งไงหมุนมาแล้วเนาะ หมุนหมุนมาแล้วนู่น นู่น เปลี่ยนปุ๊บหมุนมาเลยครับ นี่เป็นระบบโซลาร์เซลล์ครับโซลาร์เซลล์ ดูน้ำบาดาลนี่ นี่น้ำบาดาล นี่ นี่ ไป เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศที่สวนครับ ไปขับรถหน่อยไป
ไม่เอามันจะล้ม
ขับออกหน่อย ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เอา
ไป
มันจะล้ม
ลองขับให้ดูหน่อย อินดู
มันจะล้ม ถ้ารถมาก็ไม่อยากขำขนาดในห้องน้ำยังลื่นเลย
ไป <laughs>
เออ พูดจริงนะนี่ขนาดในห้องน้ำยังลื่นอ่ะ แล้วถนนจะเหลืออะไรวะ แล้ว
เดี๋ยวไปด้วย
ไปด้วยอะไร
ไปจอดลงตรงนู้นนู่น เอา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 
จะไปจริงเหรอ
ไปจริง
มันจะล้ม
เออไปหรอกไปเดินไปเอา
<laughs>
กูจะขับเร็ววะ
เฮ้ยเดินช้าๆอยู่
ตกทุ่งนาซะเนาะ
ตัวเองเขากลัวมันล้ม
ดูครับดูครับ ไปดูอินโดครับ
กลัว เฮ้ยเหี้ย อ้า คุณเลยไม่ขี่แล้วกลัว
มามามา
โอ้ยกลัวตัวเองไม่อยากขี่แล้วกลัว
ไป
ตัวเองกลัวไม่อยากขี่แล้วอ่ะ ตัวเองของกลัว เห็นไหม
อะไร
ทางอ่ะ
ทางมันดีอยู่เดี๋ยว
<laughs> ตัวเองล้มจริงนะหนีไม่พูดเล่นนะ ล้มจริงนะ เข้าต้นไม้
เอาก็เข้ามาใส่เหรอ
เฮ้ยตัวเองของกลัว เนี่ยตรงนี้นี่ ตัวเอง
มาดิ
อุ้ยมึงอาร์
ไม่ล้มหรอกมา
อาร์มันจะล้ม อุ้ย
มันไม่ล้มหรอกมาวะ
เร็วๆ
ขับมา
นี่เห็นไหม
ขับไปเรื่อย
เฮ้ยตัวเอง เห็นไหมมันไปแล้วนี่
มาเรื่อยๆมันไม่ล้มหรอก
อุ้ย ดู
ของแค่นี้เอง
โอ้ย มันดิฟอ่ะ ตัวเอง ตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยรอดเฉยอ่ะ
เราเฉยของแค่นี้เอง
เนี่ยตรงนี้ก็จะล้มอ่ะเราดูเลย
ไป
เห็นไหม เฮ้ย
มันไม่ดีๆเลยก็ขับ
เฮ้ย
เอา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 
ไปไหมดิ
กลับบ้านครับ
แฮะ
การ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 
เออชนชน ดิฟครับผมดิฟ เมื่อกี้ดิฟ
ดูทุ่งนาโอ้วิวทุ่งนาดูเนี่ย วิวทุ่งนาดิ ดูทุ่งนาดิดูวิวทุ่งนา
ไปทางไหน
อันไหนก็ไป
เอ๊ะเอาลำโพงอ่ะ ไม่มียาสีฟันแปรงฟัน
ฮะ
ไม่ได้ซื้อยาสีฟันแปรงฟัน
ดูดู
หยุด แต่บ้านนี้เขาก็มาตัดหญ้าไม่ใช่เหรอ นี่ถึงบ้านนะครับผม แล้วจะดิฟตรงนี้อีกไหมนี่
ตรงน้องนี่แหละเพื่อน
เอาออกไปลงไปจอดนู่น ที่ออก
สั่งใคร ถูกมานะครับ คือคือ